ก่อนหน้านี้ก็มีคดีที่ยกฟ้อง กรณีของการโยกย้ายคุณอะไร ถวิลเปลี่ยนศรี
ค่ะ
อดีตเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติอันนั้นก็ยกฟ้องไปอยู่ในขั้นที่อัยการจะอุทธรณ์เพราะคุณถวิลก็บอกว่าอยากให้มันสุดทางเลย ว่าที่ประชุมใหญ่ศาลฎีกาว่ายังไงอะไรอย่างเงี้ย ส่วนคดีที่ตัดสินไปแล้วนั่นคือคดีจำนำข้าว ที่ว่าใช้เงินรัฐบาลไปประมาณห้าแสนล้านเลยตอนนั้นนะที่ว่ามีความเสียหายอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ส่วนคดีที่ที่ค้างคาอยู่ในระหว่างการไต่สวนของปปชเนี่ยอันนี้มันก็ก็ต้องบอกว่ามัน มันไม่มาศาลยังไม่มาศาลก็ยังไม่มีเรื่อง
ค่ะ
ก็ไม่มีเรื่องโทษไม่มีอะไรนะก็จะเบาและส่วนใหญ่ก็เท่าที่ดูหลังๆเนี่ยปปชก็ยกคำร้องที่มีคนมาให้ไต่สวนเนี่ย
ค่ะ
เพราะฉะนั้นขณะนี้เนี่ย มันมันไม่มันไม่ผิดหรอก มันไม่ผิดไปจากความเป็นจริงที่มีคนพูดว่า โอกาสที่คุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรจะเดินทางกลับมาประเทศไทย
ค่ะ
อาจจะไม่ได้เหมือนกับคุณทักษิณแต่ผมอยากจะให้มองอย่างนี้นะว่า กรณีคุณยิ่งลักษณ์เนี่ย มันไม่ได้เป็นความผิด เรื่องคอร์รัปชัน
อืม
มันไม่ได้เป็นความผิดที่เกี่ยวข้องกับประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งร้อยสิบสอง มันเป็นความผิดละเว้นปฏิบัติหน้าที่
ค่ะ
หรือว่า ปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบอะไรอย่างเงี้ยมประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด ซึ่ง ซึ่งต้องต้องต้องพูดว่าในแง่ ความหนักเบาเนี่ยมันมันไม่เหมือนกับ มันไม่เหมือนกับเรื่องเรื่องอื่นๆที่ศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองเขาตัดสิน
ค่ะ
อันนี้ก็เกิดขึ้นมาแล้วแล้วคุณคุณยิ่งลักษณ์ก็ออกจากเมืองไทยไปหกปีกว่าแล้วนะ ก็ถามว่าถ้าถามว่าจะเข้ามาแบบคุณทักษิณเช่นเข้ามาแล้วขอพักโทษอะไรเงี้ยนะหรือว่าขอลดโทษขอพระราชทานอภัยโทษอะไรก็สุดแท้แต่ว่าจะนั่นนะแต่ว่าจะมาแบบว่าอายุเจ็ดสิบพักโทษเอ่ออยู่ในที่คุมขังนอกเรือน
อืม เขาไม่เป็นผู้สูงอายุอะ
แพลตฟอร์มนี่ไม่ได้นะไม่ใช่เจ็ดสิบถ้าคุณปูเจ็ดสิบก็อีกเรื่องนึงนะตอนนี้คุณปู
ค่ะ ค่ะ
หกสิบยังไม่ถึงเลย
แล้วก็ไม่ได้เป็นผู้ป่วยโรคร้ายแรงแต่อย่างใด
เอออะไรประมาณนั้นประมาณนั้นคราวนี้ก็คิดว่า <coughs> ความเป็นไปได้
ค่ะ
ก็คงจะเป็นลักษณะของการ ขอพระราชทานอภัยโทษอันนี้ก็อัน
อืม
แต่ว่าอันนี้ต้องเดินทางกลับมาเมืองไทยรับโทษหรือเปล่าที่ผมไม่ทราบนะ
ค่ะ
อีกอันหนึ่งก็คือว่าปีนี้เป็นปีมหามงคล เจ็ดสิบสองพรรษาพระเจ้าอยู่หัวเนี่ย
ค่ะ
ก็ปกติแล้วเนี่ยก็จะมีอะไรที่เกี่ยวข้องกับผู้ที่ถูกจำคุกอะไรต่ออะไรซึ่งก็จะได้รับการผ่อนผันอะไรต่ออะไรเนี่ยก็แล้วแต่อันนั้นก็อันหนึ่ง
ค่ะ อืม
อีกอันหนึ่งก็มีความเคลื่อนไหวในสภา ที่จะนำไปสู่การออกพระราชบัญญัตินิรโทษกรรม
ค่ะ
ซึ่งอันนี้ต้องไปโดย definition นะโดย ข้อคำจำกัดความว่า จะนิรโทษกรรมให้คนกลุ่มไหนบ้างความผิดประเภทไหนบ้าง ถ้าเกิดว่ามันสามารถจะเข้าข่ายพวกนี้นะ มันก็มันก็จบ
อืม
แต่แต่แต่ผมก็ไม่รู้นะแต่ว่า
ค่ะ
ความเป็นไปได้เนี่ยมีสูง ที่คุณยิ่งลักษณ์จะเดินทางกลับประเทศไทย ถ้าไม่มีโทษอื่นนอกจากคำจำคุกห้าปีฐานละเว้นปฏิบัติหน้าที่ในฐานะประธานคณะกรรมการนโยบายข้าวแห่งชาติอะไรพวกนี้นะ